โอ้พี่ๆดู แต่น้ำเนี่ยมันแรงมากเลยนะ เดี๋ยวเราดูก่อนถ้าเราลงไปได้นะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง P A M น้อง Pim นะคะก็วันนี้เนี่ยน้อง Pim เนี่ยจะพาน้องกบกับหลานๆในบ้านไปเล่นน้ำสปริงเวย์กันนะคะเดี๋ยวเราพาพี่ๆไปดูว่าน้ำสปริงเวย์ที่เขื่อนเนี่ยจะสนุกขนาดไหนนะคะวันนี้เราก็พาน้องกบไปเล่นน้ำด้วยนะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราพาพี่ๆไปไปกันเลยนะคะไปค่ะ นี่นะคะก็มีคนพาเราไป นี่แล้วก็น้องน้ำนี่ น้องกบนะหลานๆในบ้านนะ เราจะไปเล่นน้ำกันนะ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆดูนะ นี่ดูน้องกบ น้องกบน้องเลือกลากน้องโอป้านะ นี่น้องแอมแอมนะคะ นี่เราพาน้องๆเนี่ยไปเล่นน้ำกันมีแต่เด็กทั้งนั้นเลยนะ พี่ๆไม่ต้องกลัวนะคือผู้ใหญ่เนี่ยไปกันทั้งหมดสี่คนนะมีหนูน้องน้ำ แล้วก็พี่หนูอีกคนนึงแล้วก็เป็นพี่ฟ้านะ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูเด็กๆกัน พี่พี่ เอฟ ซี ไม่ต้องดูนะนี่สนามบ้านน้อง Pim น่ะทุกเย็นเนี่ยจะมีอ่าเด็กมาเล่นบอลเตะบอลนะ เดี๋ยวเราให้พี่ๆดูนะ บรรยากาศที่ไป เราจะวันนี้เราจะเปลี่ยนไม่เล่นน้ำในห้วยแล้วเราจะไปเล่นน้ำในเขื่อนแทนนะ นี่ดูเด็กๆเด็กๆชอบมากเลยนะ กบ นี่ดูน้องกบเรานี่น้องแอมแอมนะคะ นี่ เดี๋ยวเราให้ดูนะ โหน้ำที่นี่เนี่ยลึกมากเลยนะ ให้ดู แต่ว่ามันมองไม่ค่อยชัดนะพี่ๆแต่ว่าน้ำที่นี่เนี่ย ลึกมาก แต่ว่าน้ำสปริงเวย์ที่เราจะพาพี่ๆไปเล่นเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะพี่ไม่ลึกนะเด็กก็สามารถเล่นได้นะเราถึงพาอ่าน้องๆมาเล่นน้ำกัน นี่นะคะนี่ ถนนที่บ้านเราเนี่ยก็เพิ่งทำเสร็จนะพี่ๆไฟเนี่ยก็ เริ่มมาถึงอ่าเขื่อนบ้านน้อง Pim แล้วนะสัญญาณมีแล้วนะพี่ๆให้ บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะ อากาศอยู่ข้างทาง โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ นี่เดี๋ยวเราให้ดูนะ นี่ตอนเย็นเนี่ย ตอนนี้อากาศหนาวมากเลยนะพี่ๆ นี่พี่ๆดูนะน้ำขึ้นเนี่ย นี่นะคะคือน้ำสองฝั่งฝั่งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หมู่บ้านน้อง Pim นี่นะคะช่วงเย็นมาเนี่ยก็จะมีน้องๆเด็กๆมาเตะตะกร้อที่นี่ทุกวันเลยนะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะให้ดูบรรยากาศ นี่นะคะที่นี่ แล้วก็มีน้องๆปั่นจักรยานนะคะ น้องๆนี่นะคะพี่ๆเดี๋ยวเราให้ดูบ้าน นี่บ้านไม้แบบนี้นี่อยู่สนุกมากเลยนะพี่ๆ
ใหญ่ก็หมอ ขาด
นี่อากาศดีมากเลยนะ
พ่อพ่อกันเลย
นี่นะคะเป็นภูเขาแบบ สูงมากเลยนะพี่ๆเดี๋ยวเราให้ดู มันจะสูงแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเราก็มาถึงเขื่อนบ้านเราแล้วนะ นี่ ตอนนี้น้ำขึ้นแบบสูงมากนี่เราจะพาพี่ๆเนี่ย ไปเล่นน้ำตรงนี้นะน้ำเนี่ยสะอาดมากเลยนะสปริงเวย์นะเดี๋ยวเราพา
อือลูกที่บุกอ่ะ
นู่นนู่นพี่ๆเดี๋ยวเราให้พี่ๆดูมีนี่ มีคนพายเรือนะ
ลูกที่บุกอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าชัดเปล่านะคะ นู่นนะคะ
แล้ว
น่ะ
ลูกที่บุกเหรอป้า
นี่นะคะ แต่ก็ไกลมากเลยนะคะพี่ๆ นี่ เดี๋ยวเราให้พี่ๆดู เดี๋ยวเราถ่ายให้พี่ๆดูก่อนนะคะ นี่ อ่ะ นี่บรรยากาศดีอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะถ่ายให้พี่ๆดูข้างล่างนะคะ นี่นะคะบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะคะเดี๋ยวเราให้พี่ๆดูแล้วก็ เราจะถ่ายให้ดูนะ นี่ เราจะถ่ายให้พี่ๆดูนะ บรรยากาศที่นี่ดีมากนุ่นน้องๆลงไปแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเราให้ดูว่าวิวที่นี่เนี่ยดีมากเลยนะคะเรายืนข้างบนเนี่ยมองเห็นไกลมากเลยนะคะ นี่ เห็นแต่จริงๆเนี่ยมันมองเห็นถึงข้างล่างเลยนะพี่ๆแต่ว่ากล้องมันมองไม่ชัดเนี่ย เนี่ยจริงๆเนี่ยเห็นถนนข้างล่างเลยนะ เหมือนต้นไม้มันบังนะพี่ๆโอเคเดี๋ยวเราเนี่ย จะไปเล่นน้ำพาพี่ๆไป เล่นน้ำ นะ ดูนะเราจะไม่ให้พี่ๆเห็นเพราะว่าน้องเนี่ยอ่ะ บางท่านเนี่ยเล่นน้ำแบบอ่าแก้เสื้อผ้านะ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันเราพาพี่ๆไปนะ นี่นะคะเราให้ดู บรรยากาศเนี่ย เขา นี่ภูเขาที่เราขึ้นมาเนี่ยสูงมากเลยนะ นี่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  นี่ เนี่ยทางมันสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราเนี่ย ลงไปเล่นน้ำกัน เนี่ยข้างบนจะเป็นศาลานะ น้ำเนี่ยแรงมากเลยนะ โอ้พี่พี่ดู แต่น้ำเนี่ยมันแรงมากเลยนะ เดี๋ยวเราดูก่อนถ้าเราลงไปได้นะ ตอนนี้นะคะน้อง Pim เนี่ยจะพาพี่ๆลงไปชมข้างล่างนะ ไว้เดี๋ยวเราไปกันนะ จริงๆน้ำเนี่ยสนุกมากเลยนะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะไล่ไปแล้วกัน นี่พี่ๆน้ำเนี่ยแรงมากเลยนะ จริงๆน้อง Pim ก็อยากจะไหลลงไปนะพี่ๆแต่ว่า มันมันไหลลงไปไม่ได้อ่ะ นี่เราให้ดูนะ บรรยากาศข้างในเนี่ยน้ำเนี่ยแรงมากเลยนะ นี่พี่ๆ เรามาถึงแล้วนะ บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะพี่ๆ เดี๋ยวน้อง Pim ถ่ายให้ดูข้างหน้านะ นี่นะพี่ๆดูน้ำเนี่ยแรงมาก โอ้ย น้ำนี่แรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยให้พี่ๆดูข้างล่างนะ เดี๋ยวเราจะไหลลงไปแต่ว่าพี่ๆน้ำเนี่ยน้อง Pim ไม่กล้าถ่ายให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายให้พี่ๆดู นี่นะคะแต่ว่าน้องๆข้างบนเนี่ยไม่กล้ามาเล่นนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นข้างข้างบนกันนะเพราะข้างล่างเนี่ยไม่มีใครลงไปเล่นเลย โอเคไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยวน้อง Pim เนี่ย จะลงไปถ่ายพี่พี เอฟ ซี ดูนะข้างล่างเพราะว่าน้อง Pim เนี่ยไหลลงไปแล้วเดี๋ยวกล้องมันจะเปียกนะ ดู น้ำเนี่ยสนุกมาก ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นข้างบนกันนะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยไม่มีใครลงมาเล่นน้ำกันเลยนะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันตรงนี้นะ เนี่ยพี่น้ำ สวยมากเลยนะ นี่ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะคะก็ถ้าเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาน้องฝนมาเล่นน้ำนะ นี่เราพาน้องฝนมาเล่นน้ำกัน เออ เอาเล่น เล่น จับ เล่น เออ มา นี่พี่ฟ้าเราก็มาเล่นน้ำแล้ว แล้ว
อาบน้ำ อะไรใส่
ไอ้ นายไม่รู้สึกลงเลย ไม่ลง วิธีแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะแล้วก็พาน้องกบอาบน้ำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเปลี่ยนเสื้อน้องกบแล้วก็ เราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวอาบน้ำนานๆเนี่ย น้องกบจะไม่สบายนะก็คลิปนี้เนี่ยถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายกบบ๊ายบายเลย ไป